ที่ร้านเราเนี่ยเลือกใช้ฟิล์มเป็นยี่ห้อ Legend นะครับ ตัวนี้เป็นแบรนด์จากอเมริกา คุณสมบัติของมันเนี่ยก็คือ มืดนอกสว่างในนะครับตัว Easy Pass เนี่ยผ่าน 100% นะครับตัวนี้ คุณสมบัติอีกอย่างหนึ่งก็คือตัดแสงสีฟ้านะครับแล้วก็ลดการสะท้อนจากตัวคอนโซล สวัสดีครับวันนี้จาก Ck Car Audio นะครับผมเจนลบสุขกึงนะครับเป็นเจ้าของร้านนะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำนิดนึงนะครับว่าร้านเราทำอะไรบ้างนะครับก็เริ่มกันตั้งแต่เครื่องเสียงรถยนต์นะครับเครื่องเสียงรถยนต์เนี่ยมีแบรนด์ตั้งแต่ Focal Rainbow Kenwood Audison ก็จะเป็นแบรนด์ชั้นนำ จากทั่วมุมโลกนะครับที่ร้านเรามีนะครับแล้วก็จะมีตัว Joy Android นะครับตัว Joy Android เนี่ย เรามีกันประมาณสัก 5-6 แบรนด์นะครับให้ลูกค้าเลือกชมนะครับ ลูกค้าเนี่ยชอบตัวไหนมาลองเล่นดูนะครับ ว่าถูกใจแบบไหนแล้วก็เลือกซื้อไปได้นะครับแล้วก็อีกหนึ่งอย่างเลยที่ร้านเราทำมากนะครับก็คือตัวฟิล์มนะครับที่ร้านเราเนี่ยเลือกใช้ฟิล์มเป็นยี่ห้อ Legend นะครับ ตัวนี้เป็นแบรนด์จากอเมริกานะครับ วันนี้เรามีตัว รถที่กำลังนิยมในท้องตลาดนะครับก็คือเจ้า BYD Seal นะครับ เข้ามาติดตั้งฟิล์มนะครับ ตัว BYD คันนี้ เลือกใช้ฟิล์มเป็น Legend Ceramic Shield Plus นะครับเป็นตัวเบอร์ Ceramic Shield Plus 20 ก็คือตัว 60% รอบคันนะครับ คุณสมบัติของมันเนี่ยก็คือ มืดนอกสว่างในนะครับตัว Easy Pass เนี่ยผ่าน 100% นะครับ แล้วก็ ตัวเนี้ย คุณสมบัติอีกอย่างหนึ่งก็คือตัดแสงสีฟ้านะครับแล้วก็ลดการสะท้อนจากตัวคอนโซลนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าติดตั้งเสร็จแล้วเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับเดี๋ยวผมแนะนำให้อีกทีนะครับ โอเคอันนี้เราก็ติดตั้งกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ บานหน้าเนี่ยเป็น60รอบคันก็เป็น60นะครับส่วนตัวหลังคาเนี่ยลูกค้าเลือกใช้ตัว 70% นะครับ เบอร์รหัสมันก็คือ Legend 15 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูจากภายนอกนะครับอันนี้เรามองไม่เห็นเลยนะและเดี๋ยวเรามาดูภายในกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่ภายในเราดูงานแล้วเรียบร้อย เนี่ยจะเห็นว่า ฟิล์มนะครับ ตัวนี้มองจากข้างนอกเข้ามาเนี่ยมืดแต่มองจากภายในออกไปเนี่ยสว่าง เหมือนรถที่แบบไม่ติดฟิล์มเลยนะแล้วก็กลางคืนเนี่ยจะเคลียร์ตามาก ด้วยว่าฟิล์มตัวนี้มันไม่มีส่วนผสมของประหลอดนะครับ มันเลยมีความเคลียร์ชัดมากกว่าเดิมมากแล้วก็ตัวคอนโซลหน้าเนี่ย ตัวนี้ฟิล์มมันตัดแสงสะท้อนนะครับมันเป็นฟิล์ม3ชั้นนะครับ มันเลยทำให้การสะท้อนจากคอนโซลขึ้นกระจกเนี่ยมันน้อยทำให้เราไม่จ้าตานะครับ ส่วนตัวหลังคาอันนี้ก็ยังเป็นเซรามิก Shield Plus เหมือนกันเป็น 70% ตัวนี้กันความร้อนสูงนะครับ แล้วก็ วิสัยทัศน์เนี่ยมองออกไปบน กลางคืนจะมองเนี่ยสว่างชัดเลย อ๋อมีอีกอย่างอันนี้เราสังเกตง่ายๆเนาะ ตัวนี้เห็นไหม ฟิล์มที่ไม่มีประหลอดเห็นปะมันจะเป็นเนื้อเดียวกัน สวยงาม นะครับแม้กระทั่งกระจกมองกระจกข้างนี่ดำสนิท มันจะไม่เห็นขอบที่เป็นขอบสีดำของเนื้อกระจก ก็จะเป็นเนื้อเดียวกันไปเลยนะครับ ตัวนี้เนี่ย จะบอกว่าจอดตากแดดนะครับต่อให้จอด 2-3 ชั่วโมงนะครับ ข้างในเนี่ย มันจะมีการ ระบายความร้อนได้ค่อนข้างรวดเร็วนะครับสตาร์ทเครื่องมาเนี่ย ไม่เกิน5นาทีนะครับรถเย็นฉ่ำทั้งคัน นะครับ อันนี้นะครับก็ ติดตั้งกันเสร็จเรียบร้อยนะครับก็ถ้าเกิดลูกค้าท่านใดนะครับสนใจจะติดตั้งนะครับก็ติดต่อมาได้ที่เรานะครับ Ck Car Audio นะครับเบอร์โทรนะครับ 0842097666 นะครับแล้วก็ Line Official นะครับ @ckcaraudio นะครับ ตรงตัวเลย หรือว่า มาไม่ถูก location มาหรือว่าลูกค้าติดต่อเข้ามานะครับเดี๋ยวเรา location เข้าไปให้นะครับ วันนี้ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ